บ้างไหม
มีค่ะ
รู้สึกกระทบมีไหม
มีค่ะ
เย็นเย็นร้อนร้อนมีไหมในโพรงจมูก
มีค่ะ
เย็นตอนเข้าหรือว่าเย็นตอนออก
เย็นตอนเข้า
ร้อนร้อนอุ่นๆตอนเข้าหรือตอนออก
ออกค่ะ
รู้สี่ประการนะรู้ลมเข้าออกที่ตัวกาย เห็นความรู้สึกว่าหายใจสบายไม่สบายเรียกว่าเวทนา เห็นความรู้สึกกระทบเย็นๆร้อนๆเรียกว่าจิตเห็นตัวความเย็นความร้อนเป็นตัวธรรม กายเวทนาจิตธรรม เราต้องการเห็นสี่อย่าง ดูร่างกายเห็นสี่อย่างดูลมหายใจก็เห็นสี่อย่าง ดูกายเดินก็เห็นสี่อย่างดูกายนั่งก็เห็นสี่อย่างเห็นอาการของกายโดยละเอียด เห็นความรู้สึกเห็นสิ่งที่มากระทบกาย เห็นความรู้สึกบนร่างกาย เห็นความรู้สึกในสิ่งที่มากระทบกาย แล้วก็เห็นใจคิดมีไหมเดินไปคิดไปมีไหม
มีค่ะ
นั่นแหละเป้าหมายทำใจคิดตัวนี้ถ้าทำใจคิดได้ก็คือ เรารู้ทันแล้ว รู้ทันต่อไปปัญญาจะเกิด ปัญญาเกิดเพราะทันความคิดนะถ้าไม่ทันความคิดปัญญาไม่เกิด ลองทำแบบนี้สิ รู้ไหมศีรษะอยู่ท่านี้รู้ไหม
รู้ค่ะ
เปลี่ยนไปท่านี้ศีรษะอยู่ท่านี้รู้ไหม
รู้ค่ะ
กลับมาท่าเดิมศีรษะอยู่ท่านี้รู้ไหม
รู้ค่ะ
แขนซ้ายอยู่อย่างไรรู้ไหม
รู้ค่ะ
แขนข้างขวาอยู่อย่างไรรู้ไหม
รู้ค่ะ
ลำตัวอยู่อย่างไรรู้ไหม
รู้ค่ะ
ขาข้างซ้ายอยู่อย่างไรรู้ไหม
รู้ค่ะ
ขาข้างขวาอยู่อย่างไรรู้ไหม
รู้ค่ะ
ใส่ใจที่ใบหน้าได้ไหม
ได้ค่ะ
ย้ายไปใส่ใจตรงกระหม่อมไปไหม
ไปค่ะ
ย้ายไปใส่ใจตรงท้ายทอยไปไหม
ไปค่ะ
ย้ายไปใส่ใจที่ศีรษะซีกซ้ายไปไหม
ไปค่ะ
ย้ายไปใส่ใจที่ศีรษะซีกขวาไปไหม
ไปค่ะ
ใส่ใจรอบๆคอได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่ใจไหล่ซ้ายทั่วๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่ใจต้นแขนไปปลายแขนไปไหม
ไปค่ะ
ใส่ใจไหล่ขวาทั่วๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่ใจต้นแขนไปปลายแขนไปไหม
ไปค่ะ
ใส่ใจลำตัวด้านหน้าทั่วๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่ใจลำตัวด้านหลังทั่วๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่ใจลำตัว ซีกซ้ายทั่วๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่ใจลำตัวซีกขวาทั่วๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ใส่ใจขาซ้ายต้นขาไปเข่าเข่าไปปลายเท้าไปไหม
ไปค่ะ
ใส่ใจขาอีกข้างหนึ่งต้นขาไปเข่าเข่าไปปลายเท้าไปไหม
ไปค่ะ
เข้าใจไหมทำแบบนี้ เอาไปทำให้คล่องให้ชำนาญนะ เดินให้มาก แล้วสติจะไวขึ้นนะ เอาเท่านี้พอนะ